เจริญสุขเจริญพรก็มาฟังกันต่อใน คลิปที่สองก็แล้วกัน ในเรื่องของพระอนาคามีนะ ในเรื่องของสังโยชน์ อันหนึ่งก็พึงเข้าใจว่าแม้สังโยชน์เบื้องสูงบางข้อก็จะมีชื่อ เหมือนกิเลส อย่างหยาบที่ยัง มีในปุถุชน ก็คือยังไม่ ผู้ยังไม่บรรลุ เป็นพระอริยบุคคล ผู้ยังไม่บรรลุเป็นพระอริยบุคคลเช่นอะไรโยมเช่นมานะอุทธัจจะ หรืออวิชชา แต่สังโยชน์เบื้องสูงอันเป็นกิเลสที่ ยังหลงเหลืออยู่ในจิตของตน คือของพระอริยบุคคล ไม่ใช่ไม่ใช่ของพระอริยของพระอนาคามีนั้น เป็นกิเลสนะ เป็นเป็นกิเลสที่ละเอียด ละเอียดกว่าของปุถุชนอย่างมาก ที่นี้มาเข้าใจว่าพระอรหันต์คืออะไรโยม คนถามว่าบางทีบอกว่าโลกนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าแล้วไม่มี โลกนี้มีพุทธเจ้าไหม พยายามถามเด็กที่รุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ที่เกิดมาในโลกเนี่ยถามว่า พระอรหันต์คือใครพระอรหันต์มาจากไหนพระอรหันต์มีไหมในโลกนี้ทำไมพวกเราไม่เจอไม่เห็น แม้แต่คน อาตมาผู้บรรยายผู้พูดยังไม่ ยังไม่เคยเห็นพระอรหันต์ เกิดมาก็ได้ศึกษาเฉพาะพระธรรม พระธรรมคัมภีร์ต่างๆ บอกว่าศาสนาพุทธเกิดมาก็ไปศึกษาก็ไปเรียนก็เจอศาสนาพุทธเลย ก็มีนะแต่เราเกิดไม่ทัน พระอรหันต์คือผู้สำเร็จ ธรรมวิเศษสูงสุดในพระพุทธศาสนาเขาบอกอย่างนั้น พระอริยบุคคลชั้นสูงสุดสามารถ ละสังโยชน์ได้ครบสิบประการ นั่นคือพระอรหันต์ นั่นแหละโยมคือพระอรหันต์ที่ละสังโยชน์ได้สิบประการทั้งทั้งสิบ ทั้งสิบข้อเลยนะ ถ้าห้าข้อก็ยังไม่ถึงอรหันต์นะ <coughs> ยังคล้องอยู่ยังติดอยู่ในอุปทานในอวิชชา ความไม่รู้แจ้งไม่รู้แจ้งชัด เจริญพรญาติโยมนะที่ ยังติดตามแล้วก็ กดติดตามแล้วก็มีผู้ติดตามใหม่ ที่กำลังเข้ามา มีอยู่เรื่องหนึ่งนะว่าวันหนึ่งพระโมคคัลลานะเนี่ยผู้เป็นเลิศใน ในด้านมีฤทธิ์นะเดี๋ยวพูดให้ฟังนะ ห่อขึ้นไปตรวจดูสวรรค์ชั้นต่างๆ ใครบอกพระอานนท์ไม่มีฤทธิ์ไม่ใช่นะสมัยครั้งพุทธกาลพระอานนท์มีฤทธิ์นะ ไม่ใช่พระโมคคัลลานะขออภัย พระโมคคัลลานะเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่เลิศในด้านมีฤทธิ์อิทธิบาทหรืออิทธิเหมือนพุทธเจ้านะ ท่านสามารถห่อขึ้นไปตรวจดูสวรรค์ชั้นต่างๆแล้วก็ใช้ ฤทธานุภาพเนี่ย ที่เกิดจากการเจริญอิทธิบาทสี่นั่นแหละ อิทธิก็คือฤทธิ์นะ เกิดจากการเจริญอิทธิบาทสี่ จนชำนาญนะ จนชำนาญเป็นวัสีอ่ะ ห่อมุ่งตรงไปยังพรหมวิหารของท่าน ติมหาพรหม ด้วยกายเนื้อ โดยใช้เวลาเพียง ชั่วเหยียดแขนออก แล้วก็คู่แล้วก็คู่แขนเข้าเข้าหาตัว ตัวเองเท่านั้นเองอ่ะ เหยียดแขนออกปุ๊บแล้วก็คู่กลับขึ้นมา เท่านั้นเองอ่ะถึงเลย ครั้นติมหาพรหม อดีต ติภิกษุในบวรพุทธพระพุทธศาสนา เห็นท่านพระเถระซึ่งอุตส่าห์ มาเยือนถึงพรหมโลกด้วยอริยฤทธิ์เช่นนั้น ก็มีจิต ยินดียิ่งนัก จึงทักทายด้วยสุรเสียงอันไพเราะก้องกังวานว่า ขอพระเดชพระคุณผู้เป็นที่เคารพ บูชาของข้าพเจ้า จงกรุณาเข้ามาเถิดนิมนต์เข้ามาภายในเถิด นิมนต์พระเดชพระคุณนั่งลงก่อนเถิด ข้าพเจ้ามี ปีติยินดีที่ พระเดชพระคุณ ผู้นิรทุกข์ได้กรุณามาเยี่ยม พอครั้นสดับคำอาราธนาของท่านติ ติสสะ มหาพรหมแล้วเนี่ยท่านติสสะมหาพรหมแล้ว พระเถระก็นั่งลงนะ หลังจากที่ได้สนทนาปราศัย กันในเรื่องต่างๆพอสมควร พระมหาโมคคัลลานะก็ถามขึ้นว่า ดูก่อนท่านติสสะมหาพรหม ในบรรดาเทวดาที่ท่านรู้จักมากมายนั้นเทวดาชั้นไหนหนอที่เป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน ซึ่งเป็นผู้ไม่ตกต่ำเป็นผู้เที่ยงแท้จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า ท่านติสสะมหาพรหมก็ตอบว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ ปวงเทพเจ้าที่ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลโสดาบันนั้นน่ะ สถิตอยู่ที่สวรรค์ ชั้นจาตุมหาราชิกาก็มี ชั้นดาวดึงส์ก็มี ชั้นยามาก็มีชั้นดุสิตก็มี ชั้นนิมานรดีก็มี ชั้นปรนิมิต ตวสวัส ดีก็มี เทวดาพระโสดาบันอริยบุคคลเหล่านี้เป็นผู้ไม่ตกต่ำเป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า อันนี้ท่านติสสะตอบพระโมคคัลลานะนะ พระเถระก็ได้ถาม ไต่ถามตอบอ่าไต่ถามตอบไปว่า ท่านติสสะมหาพรหม จะมีที่สังเกตรู้ได้อย่างไรว่าเทวดาเหล่าใดเป็นพระโสดาบันอริยบุคคล และเทวดาเหล่าใดไม่ใช่พระ อริยบุคคล หรือพระโสดาบันอริยบุคคล เทวดาแบบไหนเทวดาเหล่าใด ท่านติสสะมหาพรหม ซึ่งเป็นผู้กว้างขวางในหมู่เทวดาและหมู่พรหมทั้งหลาย ก็เลยตอบว่า ข้าแต่พระเดชพระคุณผู้นิรทุกข์ มีที่สังเกตกำหนดหมายได้อย่างเดียวก็คือหากทวยเทพเหล่าใดมีใจไม่ประกอบด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ และไม่ประกอบด้วยศีลที่พระยาเจ้าพอจิตพอใจเนี่ย เทวดาเหล่านั้นก็ไม่ใช่เทวดาโสดาบันหรืออริยบุคคลเลย ส่วนเทพเหล่าใด เป็นผู้มีใจประกอบไปด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระ ผู้มีพระภาคเจ้า ในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ และเป็นผู้ประกอบไปด้วยศีลที่พระอริยเจ้าพอใจ เทพเหล่านั้น พึงทราบได้ว่าเป็นเทพ โสดาบันยบุคคล เป็นผู้ไม่ตกต่ำ เป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะได้ตรัสรู้ในเบื้องหน้า ข้าพเจ้าสังเกตรู้ได้เช่นนี้ พระเดชพระคุณพระเถระฟังดังนั้นก็กล่าวว่าฟังดังนั้นก็กล่าว อนุโมทนาและชมเชยว่า ตอบได้ถูกต้องแล้ว จากนั้นก็อำลามหาพรหมนะกลับมา มนุษย์โลกนะกลับมามนุษย์โลก เพื่อมันเป็นธรรมนกิจตามปกติ อันนี้คือคุณลักษณะพิเศษของเทวดาผู้ได้ชื่อว่าเป็นพระโสดาบัน แม้ว่าท่านจะละโลกไปแล้วด้วยความสว่างไสวของพระธรรมกายภายใน ถึงจะไปเสวยทิพยสมบัติในสวรรค์ท่านเหล่านี้ก็ยังมีความเคารพศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยอยู่เสมอ ยังคงรักษาศีลได้อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์เหมือนเดิม และตลอดการเวียนว่ายตายเกิดของท่าน จะมีเพียงสุคติภูมิเป็นที่ไปอย่างเดียวซึ่งชีวิตในสังสารวัฏของพระโสดาบัน แต่ละท่าน อาจสั้นอาจยาว ไม่เท่ากัน อันนี้ก็แบ่งออกเป็นสามประเภทนะโยม ก็คือประเภทที่หนึ่งก็ เอกพีชีโสดาบัน จะเกิดอีกเพียงชาติเดียว เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการไปเสวยมุตติสุข ในอายตนะนิพพาน แล้วก็มากที่สุดด้วย เพราะเมื่อมาเกิดแล้วลงมือปฏิบัติธรรมก็จะได้บรรลุอรหัตผลสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ซึ่งเป็นพระอริยบุคคล ชั้นสูงสุดในบวรพระพุทธศาสนา อันนั้นคือประเภทที่หนึ่งนะ ประเภทที่สองโกลังโกละเป็นพระอริยบุคคลที่มีความวิเศษรองลงมา คือจะมาเกิดอีกเพียงสองถึงสามชาติเท่านั้นแล้วจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ประเภทที่สามก็คือ สัตตขัตตุปรมะ หมายถึงอะไรโยมหมายถึงพระโสดาบันผู้จะเวียนว่าย ในสังสารวัฏเฉพาะในสุคติภูมิอีก ไม่เกินเจ็ดชาติ ก็จะได้บรรลุอรหัตผล อันนี้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปนะ ครบเจ็ดชาติก็จะได้บรรลุอรหัตผลเลย การที่พระโสดาบันแบ่งเป็นสามประเภทดังกล่าวมานี้เพราะการเจริญวิปัสสนาการนั่ง สั่งสมบุญบารมีอีกทั้งอินทรีย์ที่ท่านอบรมมาตั้งมันก็แตกต่างกัน คือท่านที่สร้างบารมีมาอย่างแก่กล้า พอมาในภพชาตินี้เมื่ออินทรีย์ทั้งห้าอย่าง คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาถึงความแก่รอบ สม่ำเสมอกัน ก็สามารถบรรลุมรรคผลได้อย่างรวดเร็ว พระโสดาบันประเภทนี้เป็นเอกพีชี คือเกิดอีกชาติเดียวเท่านั้นก็จะถึงฝั่งนิพพาน ถ้าสร้างบารมีแบบไปเรื่อยๆนะ ก็ช้าลงมาตามลำดับ แต่ก็ถือว่าแต่ละประเภทเนี่ยได้ทำชัยชนะ ไว้ในมือแล้ว มนุษย์ผู้ตั้งใจสั่งสมบุญบารมียังคงต้องเวียนว่ายตายเกิด อย่างพวกเราเนี่ยปุถุชนเนี่ย เป็นมนุษย์ไหม เป็นมนุษย์ที่ ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพเนี่ย เรากำลังสร้างบารมี เพื่อสร้างบารมีอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วนเลย เบื้องปลายอยู่ตรงไหนอยากจะรู้ได้ เพราะฉะนั้น เบื้องเบื้องเบื้องปลายอยู่ตรงไหนก็อยากจะยากที่จะรู้ได้มองไม่เห็นทาง เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรประมาทในชีวิต แม้จะเวียนว่ายก็ไม่หวั่น แม้จะเวียน แม้จะเวียนวนก็ ให้วนอยู่ในสุคติภูมิอย่างเดียวเท่านั้น คือมนุษย์และเทวโลกสิ่งที่จะรับประกันความปลอดภัยของตัวเรา ได้ในปัจจุบันก็คืออะไรโยม ก็คือต้องทุ่มเทสร้างบุญบารมีให้เต็มที่เต็มกำลัง และต้องหมั่นฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึก ภายในของเราให้ได้ ทีนี้เรามาเรามาฟังเรื่องของพระอาภูมิของพระสกิทาคามี อันที่สองนะ การได้พบพระแท้ภายในก็คือพระรัตนตรัยอันนั้นคือพระภายใน ใครที่ไม่รู้ว่าพระภายในคืออะไร บางคนเข้าใจว่าพระอยู่ในบ้านพระภายในเป็น พ่อเป็นแม่พระอรหันต์ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ พระภายในก็คือพระรัตนตรัย นับว่าได้พบกับสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ถือเป็นทัศนานุตตริยะ คือการได้เห็นอันประเสริฐ อันแท้ภายในที่เราได้เข้าถึงนี้สามารถ มันปิดประตูอบายภูมิ มันปิดประตูอบายภูมิให้เราได้ ใจของเราก็จะสูงส่งอยู่เสมอแล้วก็จะ เป็นพลวะปัจจัยให้เรามีสุคติภูมิเป็นที่ไปอย่างเดียว หากว่าเราปรารถนาอยากพบพระแท้ภายในซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นอุดมมงคล ต้องทำอย่างไรโยม คือเราต้องทำใจให้หยุดนิ่ง มันฝึกอบรม ฝึกอบรมจิตอบรมใจให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอหยุดใจเป็น ก็จะเห็นพระแท้ภายใน ถ้าเราหยุดใจเป็น ก็จะเห็นพระแท้เลยนะอยู่ในภายใน เรียกว่าสมนานุนจะ หรือสมนานันจะ สมนานันจะทัตนังเอตัมมังคลมุตตมัง การได้เห็นสมณะผู้สงบเป็นมงคลอันสูงสุด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ใน จุลสีหนาจุลสีหนาทสูตรว่า กตโมจะภิกขเว ทุติโยสมโนอิทะภิกขเวภิกขุ ตินนังสัญโยชนานัง ปริขยาราคะโทสะ โมหานัง ตันตตาสกิทาคามีโหติ พิเทกิเทวะอิมังโลกัง อาคันตะอาคันตวา ทุกขสันตังกโรติอายังภิกขเวทุติโยสมโน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะที่สองเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้เป็น สกิทาคามีเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป เพราะความที่ราคะโทสะและโมหะเบาบางจะกลับมาสู่โลกนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ก็จะทำให้ที่สุดแห่งทุกข์ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่คือสมณะที่สองในพระศาสนา ความเป็นสมณะหรือเป็นพระแท้ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ทรงสอนให้วัดกันที่ความสูง ของภูมิธรรม คือวัดกันที่ว่าใครจะสามารถขจัดกิเลสอาสวะให้หลุด ล่อนออกจากใจได้มากที่สุดนี่คือความวัดนะ ถ้าหากทำสังโยชน์สามคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาและศีลปตปามาส ให้หมดสิ้นออกจากใจได้ และเข้าถึงธรรมกายพระโสดาบันหน้าตากห้า ห้าวานะสูงห้าวาปรากฏชัด ใสแจ่มอยู่ภายในตลอดเวลาท่านเรียกว่าเป็นพระโสดาบันบุคคล ถ้าหากฟอกจิตให้ละเอียดหนักเข้านอกจากสังโยชน์สามจะหมดสิ้นไปแล้ว ยังเข้าถึงและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมกายพระสกิทาคามี หน้าตักสิบวาสูงสิบวาสว่างไสวอยู่ภายในตลอดเวลาส่งผลให้เป็นผู้มีราคะ โทสะและโมหะเบาบางลงไป และจะกลับมาเกิดอีกเพียงชาติเดียวเท่านั้น ญาติโยมเทวดาผู้ทรงทั้งหลายอันนี้ก็จะได้บรรลุกาย กายธรรมอรหันต์ บุคคลผู้มีใจสูงส่งอย่างนี้เรียกว่า สมณะที่สอง สมณะที่สองคืออะไรโยมก็คือพระสกิทาคามีบุคคล จำไว้นะ สมณะที่สองนะ สมณะที่สองเนี่ยคือ พระสกิทาคามีบุคคล ต่อไปสมณะที่สองเรามาอธิบายนะว่าในพระพุทธศาสนานี่คืออะไร สมณะที่สองในพระพุทธศาสนาก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับพระสกิทาคามีบุคคล ว่ามีคุณวิเศษอย่างไรบ้างและต้องฝึกอบรมตนเองอย่างไร จึงจะได้บรรลุธรรมเป็นพระสกิทาคามีโลกุตระ โลกุตระภูมิชั้นที่สองนี้มีนามว่าสกิทาคามีโลกุตระภูมิ ปฏิปทาของท่านผู้ใดบรรลุถึงโลกุตรภูมิชั้นนี้ ต้องเป็นผู้ที่บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานโดยผ่านโค โคตรภู และโสดาบันโลกุตรภูมิมาแล้ว มีความปรารถนาที่จะบรรลุมรรคผลในชั้นนี้จึงมีความเพียรอุตสาหะเจริญวิปัสสนา กรรมฐานต่อให้ยิ่งขึ้นไป เมื่อบุญบารมีที่เคยอบรมสั่งสมไว้มีมากพอเนี่ย และเมื่ออินทรีย์ทั้งห้าถึงภาวะแก่กล้าเป็นอย่างดีแล้ว วิปัสสนาญาณขั้นต่างๆก็จะเกิดขึ้น เกิดขึ้นเรื่อย เรื่อยมาเรื่อยมาตามลำดับตามลำดับ ตั้งแต่อุทัยพยัพ อุทัยพระพยญาณเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยจนถึง สังขารุป เปกขญาณเนี่ย แต่ว่าภาวะวิปัสสนาญาณเหล่านี้จะปรากฏชัดเจนละเอียดแจ่มแจ้งกว่า ภาวะญาณในชั้นโสดาบันโลกุตรภูมิ ศัพท์และภาษาธรรมะที่ใช้เป็นหัวข้อวิปัสสนาในระดับขั้นต่างๆนั้น บางคนอาจจะเข้าใจยากหน่อย เพราะว่าอยู่ในระดับวิปัสสนาภูมิภูมิซึ่งต้องเห็นแจ้งด้วยธรรมจักขุ ผู้ที่จะรู้เห็นแจ่มแจ้งจริงๆต้องเข้าถึงอะไรโยมต้องเข้าถึง พระธรรมกายให้ได้ก่อนนะ ถ้าไม่เข้าถึงพระธรรมกายเนี่ยมันก็จะไม่เห็น เพราะวิปัสสนาภูมิเริ่มต้นที่เข้าถึงธรรมกายเท่านั้นน่ะ ถ้าหากปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงพระธรรมกาย โคตรภูเป็นต้นไปเนี่ย ท่านจะใช้คำว่าวิปัสสนา คือเห็นแจ้งด้วยธรรมจักขุรู้แจ้งด้วยญาณแท้ ของธรรมกาย ญาณที่มันแท้นะของธรรมกาย สามารถพิจารณาเห็นไตรลักษณ์ ก็คือความไม่เที่ยง มันเป็นอะไรมันเป็นทุกข์มา มันเป็นทุกข์ เป็นอนัตตามันเป็นอะไรอนัตตานะอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนของของสังขารร่างกายเนี่ย มันไม่มีอ่ะ มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเป็นของสังขารร่างกายก็คือขันธ์ห้า ขันธ์ห้าแล้วก็คือขันธ์ห้าแล้วก็รู้แจ้ง แทงตลอดไปถึงอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสอง อริยสัจสี่และปฏิจจสมุปบาท นักศึกษาจะแตกฉานในธรรมะขั้นวิปัสสนาภูมิทั้งหกอย่างนี้ ก็ต่อเมื่อได้เข้าถึงพระธรรมกายแล้วเท่านั้นถ้าไม่ถึงพระธรรมกายก็จะไม่เห็น สิ่งเหล่านี้ มันจะลัดข้ามไม่ได้ ขณะนี้ เราทั้งหลาย ที่ฟังธรรมอยู่นี้ก็กำลังศึกษา ทั้งภาคปริยัติและปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะ ศึกษาเพื่อนำไปอะไรโยมนำไปสู่ปฏิเวท ปฏิเวทก็คือการรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งหลายซึ่งเป็นโลกุตรภูมิ พระสกิทาคามีนี้จะเกิดอีกเพียงชาติเดียวจำไว้ ก็จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ซึ่งหลักในการอุบัติในภพใหม่ของทานของท่านมีอยู่ห้าประเภทนะ ก็คือประเภทที่หนึ่งเนี่ยคือท่าน ที่เมื่อตอนเป็นมนุษย์ก็สำเร็จเป็นพระสกิทาคามีบุคคลครั้นจุติไปเกิดเป็นเทวดาในเทวโลก หากกลับมาเกิดในมนุษย์โลกอีกครั้งหนึ่ง ก็จะบรรลุอรหัตผลสำเร็จเป็นพระอรหันต์ และดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานในมนุษย์โลกนี้เอง ประเภทที่สองก็คือท่านที่สำเร็จเป็นพระสกิทาคามีในมนุษย์โลกนี้แล้ว ทำความเพียรต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งจนกระทั่งได้บรรลุอรหัตผลและดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน ในขณะที่อยู่ในมนุษย์โลก นี้เอง ประเภทที่สามก็คือท่านที่ เป็นพระสกิทาคามีตั้งแต่ตอนยังเป็นมนุษย์เมื่อจุติเป็นเทวดาก็เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดนะจนได้บรรลุอรหัตผลในเทวโลก ไม่ต้องกลับมา เป็นมนุษย์อีกไม่ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อีกอยู่ในพรหมโลกเลย ประเภทที่สี่ก็คือเทวดาที่ได้สำเร็จเป็นพระสกิทาคามีบุคคลในสวรรค์ แล้วก็เจริญวิปัสสนากรรมฐานต่อจนกระทั่งได้บรรลุอรหัตผล แล้วก็ดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานในเทวโลกนั่นเอง เท่านั้น ประเภทที่ห้าก็คือท่านที่สำเร็จเป็นพระสกิทาคามี ตอนเป็นเทวดา แต่ครั้นหมดอายุไขก็จุติมาเกิดในมนุษย์โลก แล้วบุญในตัวที่ทำเอาไว้จะเป็นดวงบุญดวงบารมีที่เต็มเปี่ยม เมื่อตั้งใจปฏิบัติธรรมก็สามารถหยุดใจได้ บรรลุกาย บรรลุกายธรรมอรหันต์ เป็นพระหัตถ์เป็นพระอรหันต์ แล้วก็เข้าพระนิพพานในมนุษย์โลกนี้ ตามปกติแล้ว กิเลสอาสวะจะไม่เกิดขึ้นแก่พระสกิทาคามีบ่อยๆเหมือนบังเกิดแก่ปุถุชนผู้ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะทั่วไป แต่จะเกิดเป็นจะเกิดขึ้นเป็นช่วงห่างๆเกิดเป็นครั้งเป็นคราวนะ และเมื่อเกิดขึ้น ก็มีโทษร้ายแรง ไม่ถึงกับ กระทำความมืดมน นอนธนาการให้กับท่าน ถึงแม้กิเลสต่างๆซึ่งท่านเรียกว่าทางยอดเบื้องสูงจะยังคงอยู่นะ แต่ก็เบาบางมากเหมือน หมอกจางๆ หรือ เหมือนแมลงภู่ที่เคล้าคลึงเกสร แต่ไม่เคย ย่ายีดอกไม้ให้ให้ให้บอบช้ำฉะนั้น ในสมัยพุทธกาล ผู้ได้บรรลุธรรมเป็นพระสกิทาคามีกันมาก ที่มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกก็มีหลายแห่ง และที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันก็มาก หรือไม่ก็ผ่านไปถึงขั้นบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็มีไม่น้อยสำหรับตัวอย่าง ของผู้ที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระสกิทาคามี แล้วก็ไปเสวยทิพยสมบัติในสวรรค์ โดยในคลิปต่อไปก็กดติดตามไว้โยมว่ามีใครบ้าง กดติดตามไว้เพื่อที่จะได้ติดตามตอนต่อไป ในเรื่องนี้ เจริญพร